ในคลิปนี้ ผมจะมาสอนพวกเด็กใหม่ ที่มาเล่นนะฮะ ที่หาที่ฟาร์มหรืออะไรจะหาของหรือจะหาที่ฟาร์ม skill นี่ครับ นอราด เมืองข้างบนนะอยู่ใกล้ safe zone เมืองนี้นะที่หน้าฟาร์มอ่ะ เพราะมันมีรถ มาเก็บของง่าย นี่รถ drop นี้นี่ ที่ผมยิงเนี่ย มีรถ drop มีที่เดียวนะฮะไม่มองที่อื่นมีที่เดียว และสองนะผีเยอะ สามมีกล่องเยอะ มันฟาร์มง่าย แล้วมันมีบอส เมืองนี้มันมีบอสต้องระวังนะ อย่าไปวิ่งในเมืองนะฮะอย่าไปกดวิ่งให้กดเดินเอาธรรมดานะเพราะผีนอราส่วนใหญ่มันจะไล่นะมันจะวิ่งไล่ มันจะไม่เดินไล่เหมือนเมืองอื่น ผมจะมาสอนเทคนิคการฟาร์มนะเมืองนี้ ฟาร์มยังไงให้ได้เยอะทีเดียว เดี๋ยวผมพาไปจุดเริ่มก่อนดีกว่า อย่างนะตอนนี้ช่วงคูณนะครับ วันที่ 29 กันยาถึง 4 ตุลานะฮะ ช่วงคูณ ตอนนี้มัน double คูณ 2ทุกเซิร์ฟนะทุกเซิร์ฟ double คูณ 2ของ drop กับ EXP นะ เซิร์ฟ ทุกเซิร์ฟทุกเซิร์ฟ แล้วมันจะขึ้น 40 XP มา คนที่มีพรีเมียมไม่ใช่ฟาร์มง่าย แป๊บเดียวขึ้นแป๊บเดียวเต็ม ลืมมานี่เขามีเกาะใหม่ นี่ฮะ เกาะใหม่ นี่ตอนแรกมาเป็นตัวนี้ มันใช้ไม่ค่อยได้ผลนะ เอาไปใช้มันไม่ค่อยได้เพราะพื้นที่ส่วนใหญ่มันเป็นสีเขียวอะมันเป็นหญ้ามันไม่ใช่หิมะ เขาทำตัวนี้มาใหม่ นี่ครับ กด F10 ซื้อได้ฮะเซิร์ฟพรีเมียมกับเซิร์ฟฟาร์มเท่านั้นนะถ้ากด F10 หรือจะไปซื้อใน shop หน้าก่อนหน้าเลือกตัวละครก็ได้นะนี่30 GC กดเลย นี่ เขียว มาเล่นนะฮะ ลองซื้อไปเล่นกันดูมันน่าจะประมาณเวล3แหละมั้ง ความถึกมันนะน่าจะประมาณเวล3นี่บอสมันวิ่งเร็วนะฮะแล้วหูแม่งดีฮะ อย่าไปเล่นกับมันนะฮะถ้าไม่มีของยิงมันอย่าไปเล่นกับมันนะฮะ พยายามออกห่างมันเยอะๆนะฮะ นี่ ผมจะเริ่มจุดนี้นะฮะ สำหรับผมนะเอาเจอบังเกอร์ เก็บใส่ตู้ก่อน ยังไม่มีเล่นนะ นี่ทิ้งแม่งเลย เดี๋ยวผมจะเริ่มจุดนี้นะ นี่ เดี๋ยวขอยิงบอสก่อนแป๊บนึง ฟาร์มดอลลาร์ได้ง่ายนะ ตรงนี้ จัดปืนไปไว ยิงหน้าอกนะบอสตัวนี้ยิงหน้าอกนะไม่ใช่บอสคาริวูดที่ต้องไปยิงหัวนะฮะ ตัวนี้ยิงหน้าอกนะ นี่กดท่านเปลี่ยนแม็กกดสลับปืนเนี่ย จะเปลี่ยนได้เลยยิงได้เลยไม่ต้องรอ เอาไอ้เหี้ยแม่งกันไม่หมด ตายดิเหี้ยตายตายสักทีเถอะ ตายดิ ตาย ไอ้เหี้ยไม่ตายเดินหนีกูอีก ไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้ฟาร์มาร์ทไอ้สัตว์เจริญ ผมมาทุนหัว มา นี่นะเดี๋ยวจะสอนละ นี่นะมีกล่อง drop เนี่ย ตรงนู้นมีกล่องหนึ่ง เดี๋ยวบอกฟาร์มก่อน วิธีการฟาร์มก่อน น้ำ แนะนำมาพกไนท์ไว้ด้วยนะมาฟาร์ม แม่งมืดแม่งมองไม่เห็น เนี่ยวิ่ง วิ่งไปเลย วิ่งให้แม่งไล่เลย ไล่เยอะไม่มาเรียกปืนยิงปืนเรียกผีด้วย นี่ ง่ายๆอ่ะยืนนี้ นี่ ผีมาเต็มเลย ยิง2 นัดนี่การพวกนี้มันตื่น ผีมันจะนอนนะยิงสักนัดหนึ่งรอระยะให้มันตื่นแล้วให้ยิงนัดหนึ่งอ่ะมันถึงจะวิ่งมา เนี่ยผีมาเต็มเลย ข้ามหัวเราอย่าเพิ่งข้ามหัวไปก่อน มัน2 จุดนั่นที่ผีเยอะ2 จุดเนี่ย ฟาร์มแค่เนี้ยแป๊บเดียวเต็ม กล่องอย่าเพิ่งไปเก็บนะอย่าเพิ่งเดินไปเก็บนะโดนผีตบตายไม่รู้นะ มาดูผีบ้าง หันรักทายบ้างว่ามันอยู่ครบเปล่า จะกระโดดขึ้นรถนี้ นี่ ยิงปืนนัดหนึ่ง ยิงซ้ำอีกนัดหนึ่ง เทคนิคง่ายๆครับ ไอ้ทีนี้ไม่เดินมาวะมึงเดินมาดิมึงเดินมา ไม่มืดไอ้สัตว์ โดดเหยียบหัวไม่ได้ไม่ค่อยเหยียบหัวโอ้ยเหี้ยตายตายตาย ไอ้สัตว์ตกแม่งดิ้นไอ้เหี้ยผีแม่งดิ้น เนี่ยเดี๋ยวเรียกมันมา เกือบตาย ไอ้เหี้ยแม่งดิ้นล่วงเลยสัตว์ ระวังนะรีบขึ้นหัวรีบโดดหนีเลยนะฮะ ผมก็จะยืนบอกเมื่อกี้ โดนเลย ช่วงนี้เป็นช่วงคูณ3นะ คูณ2คูณ3นี่แหละฟาร์มง่าย EP คูณ2นะพูดผิด เรื่องบอกไปเรื่อง ยิงเรียกมา อุ้ยเอ้ยอย่าตบดิ เหี้ยจะตาย ผมบอกนะช่วงนี้นะ วันที่29 กันยาถึง4 ตุลานะครับ จะเป็น โปรโมชั่น เกี่ยวกับ เติมตังคูณ3นะครับเติมไปใบแรกนะฮะ ใบแรกของในช่วงกิจกรรมนะ สมมติว่าวันที่ 1อย่างเงี้ย เราเริ่มมาวันที่1เลย วันนี้วันที่30เราเติมวันที่1ไปสัก500อย่างเงี้ย มันก็จะได้คูณ3บาท500ก็คือเราเติมไปแล้วเราจบเลยกิจกรรม เพราะเราเติมไปแล้วครั้งหนึ่งมาได้แค่ใบแรกใบเดียวในช่วงกิจกรรมนะครับวันที่29ถึงวันที่4นะ เข้าใจกันใช่ไหม มันจะได้คูณ3ใบแรก ถ้าเติมใบต่อไปก็ปกติครับ ได้ราคาปกติเนี่ย ผีมาใช่ไหม เราจะแทงก็ได้แล้วแต่ผมซื้อระเบิด เดี๋ยววะ ซื้อ2ลูก มันไวครับมันไว ปาไปเลย ซ้ายขวา หมด แป๊บเดียวหมด ปามาหมดแป๊บเดียวครับ เนี่ยแล้วตังค์แม่งเยอะตังค์แม่งเต็มเลย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับ ถ้าใครสงสัยอะไรอยากถามอะไรก็ไป inbox เฟซถามผมได้นะ